ออกเหอะแกไม่มีความสามารถ วันเนี้ยถ้ากลับมาถามพี่นะ ทุกครั้งที่พี่ประสบความสำเร็จนะอารมณ์หมดเลย แต่มันเป็นอารมณ์เชิงสร้างสรรค์นะอารมณ์ที่ทำให้เราโตขึ้น แม้กระทั่งทุก ๆ ครั้งที่พี่เติบโต ได้รับมอบหมายหน้าที่งานอะไรต่างๆอะค่ะ อย่างขึ้นมาเป็น Head Share Service อะถามว่าพี่มีประสบการณ์ไหมพี่ก็ไม่มี บางคนกลัวนะ มันไม่ใช่งานง่ายนะเอาพุ่งตรงนะ มันไม่ใช่งานง่ายแล้วมันเป็นงานที่ไม่ใช่มีทุกคนจะมีประสบการณ์นี้นะ แต่พี่รู้สึกว่าสนุกท้าทายน่าลอง ไม่ได้เดี๋ยวหางานใหม่ พี่คิดแค่นี้เอง โจทย์พี่มีแค่เนี้ยมันก็แบบกระโดดเข้าไปเลย แล้วทุกครั้งอ่ะพี่จับสังเกตดูทุกครั้งมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วท้ายพี่โตขึ้นโตขึ้นและโตขึ้นเหมือนครั้งเนี้ยอารมณ์ล้วนๆจากมนุษย์ธรรมดาจนขึ้นในระดับผู้บริหารอะแล้วแกเป็นคนขยันแกไม่ได้เป็นคนขี้เกียจแกเป็นคนใฝ่รู้อะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ละกันนั่นอะทุกครั้งจะเป็นแบบเนี้ยออกเลย แต่ไอ้ถ้าคิดเยอะๆ มีแผนการ step หนึ่ง step สอง step สามพี่กล้าพูดเลย ไม่เคยได้ทำเลย เพราะความกลัวมันจะเข้าครอบงำและมันทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจ จุดเปลี่ยนชีวิตของพี่เลยนะ จุดตัดสินใจ โดยที่ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้แต่พลังงาน energy เราอารมณ์เราตรงนั้นอะมันเป็นอารมณ์เชิงสร้างสรรค์ที่เรารู้สึกว่าอยากลองไปดูทำมันก่อนไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังเป็น moment แบบเนี้ยทุกครั้งเลย และมันทำให้เราอะโตขึ้นโตขึ้นและโตขึ้น